อย่างเมื่อวานนี้ฟังธรรมะพ่อครูก็ได้หลายประเด็นเนาะ ประเด็นหนึ่งที่พ่อครู กล่าวถึง อ่าก็มีคนที่เขาบอกว่าเอ้านะ ที่ โลกธรรมเป็นอันตรายแสบเผ็ดกับพระขีณาสพเนี่ยเขาบอกไม่ได้ผิดแน่นอนเขาว่างั้นนะซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ นะว่าโลกธรรมเนี่ยเป็นเป็นอันตรายแสบเผ็ดแม้กระทั่งพระขีณาสพ ก็พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างเงี้ย แต่คนก็บอกว่าเอ้าก็พระขีณาสพไม่ติดใน ลาภยศสรรเสริญ นะโลกียสุขนินทาเสื่อมลาภเสื่อมยศทุกข์ โลกียทุกข์ก็ไม่ได้ติดยึดแล้วไม่ได้มีแล้วนี่จะไปเป็นอันตรายแสบเผ็ดกับท่านได้ยังไงว่าไงเขาก็คิดว่าอย่างนั้นนะมันเป็นไปไม่ได้ นะพ่อครูก็ได้อธิบายว่า ในด้านเจโตวิมุตติคือจิตที่พ้นจากกิเลสนะพระอรหันต์ท่านพ้นแล้ว นะการติดสุขในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือลาภยศสรรเสริญในท่านก็หมดแล้วหมดสุขหมดทุกข์กับสิ่งเหล่านี้แล้ว นินทาเสื่อมลาภเสื่อมยศทุกข์อะไรเนี่ยนะท่านก็หมดแล้วกิเลสติดยึดพวกนี้เจโต เจโตวิมุตตินี่ท่านได้แล้วแล้วก็ไม่กลับกำเริบด้วยนะโลกธรรมไม่สามารถทำให้เจโตวิมุตติจิตที่หลุดพ้นจากทุกข์นั้นกลับกำเริบได้อีกไม่ไม่กลับกำเริบแล้ว แต่จะมีปัญหาอยู่แค่ตรง จะมีปัญหาอยู่แค่ตรงที่ว่า โลกธรรมหรือลาภยศสรรเสริญโลกียสุขหรือการงานต่างๆเนี่ย นะ มันจะมีปัญหากับพระอรหันต์พระขีณาสพพระอรหันต์ตรงที่ ท่านมีความยินดีในการทำแล้วมันจะเกินได้ เกินความพอดีได้เพราะอะไรเพราะท่านสามารถสร้างความยินดีได้ตลอดเวลาไงพระอรหันต์เนี่ยท่านยินดีที่จะทำก็ได้จะหยุดก็ได้แล้วก็จะมีคนช่วยด้วยท่านมีบารมี เป็นพระอรหันต์นี่ส่วนใหญ่ก็จะมีบารมีที่จะทำได้ด้วย ทั้งท่านก็มีพลังที่จะทำทั้งมีคนที่จะช่วยได้องค์ประกอบเหตุปัจจัยต่างๆอุปกรณ์อะไรๆก็จะมีที่จะทำได้ด้วยทำแล้วก็เพลิดเพลินด้วยมันเป็นสิ่งที่ดี เพลิดเพลินด้วยทำการงานเรื่องการงานทั่วไปก็ตาม กรรมรามตา นะกามกามรามนะกรรมรามตา นะการงาน นะกิจกรรมการงาน นะ มันก็ทำได้หรือภัสสารามตา นะ กิจกรรมการงานภัสสารามตาก็คือการพูดการสอนนี่แหละสอนไปก็โอ้โหเพลิดเพลินในธรรมได้สนทนาธรรมไปก็เพลิดเพลินได้จะทั้งวันก็ได้เจ็ดวันเจ็ดคืนก็ได้ มันเพลิดเพลินได้ ถ้าก็เตือนพระอรหันต์สอนพระอรหันต์ว่าเออเอาให้พอดีนะเอาให้พอดี นะอย่าไปเพลิดเพลินในตรงนี้เกินกำลังแล้วมันจะแย่เอา เพราะการงานมันก็เพลิดเพลินได้ นะการพูดคุยกันในสิ่งที่เป็นสาระมันก็เพลิดเพลินได้เหมือนกัน เพลิดเพลินจนเกินพอดีไปเนี่ยมันก็จะเสียหายมันมีความเสียหายแง่ไหนเชิงไหนหรือเปล่าที่มันทำเกินพอดีท่านเสียสุขภาพเสีย เอ่อ เสียการงานบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า นะเช่นเพลิดเพลินในการพูดคุยกันมันก็เสียการงานที่จะต้องใช้เรี่ยวใช้แรงทำการงานที่เป็นวัตถุ ไปเพลิดเพลินในการงานที่เป็นวัตถุก็จะเสีย การพูดคุยกันในสิ่งที่เป็นประโยชน์ มันก็เสียก็ต้องประมาณ เพราะบางคราวนี่นะมันเอาแน่ไม่ได้นะบางคราวนี่การงานที่เป็นประโยชน์การงานที่จะต้องการงานด้านรูปธรรมเนี่ยต้องเด่นเลยนะบางคราวการงานที่เป็นด้านรูปธรรมต้องเด่นเพราะมันจะต้องใช้ต้องอาศัยถ้าไม่ทำแล้วมันจะเดือดร้อนมากนี่ก็ต้องต้องไปทำมันนั้น ถ้าไม่ทำมันจะไม่ทันการมันจะเสียหายมากมันจะเดือดร้อนมากก็ต้องไปทำการงานที่เป็นรูปธรรม แต่บางครั้งถ้าไปทำการงานที่เป็นรูปธรรมมาก มันกลับเสียหายเพราะมันจะขาดการงานที่เป็นนามธรรมการสนทนากันการพูดคุยกัน นะ เพื่อที่จะให้เกิดความพ้นทุกข์ขึ้น เพื่อให้เกิดสภาพที่ดีงามแง่นั้นเชิงนี้ขึ้น ก็ ขาดการมาพูดมาคุยกัน นะ มันเอาแน่ไม่ได้นะไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ว่าจะตายตัวร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องดูว่าณเวลานั้นนะมันอะไรที่มันดีที่สุดเออการมาพูดมาคุยกันเรื่องสภาวธรรมดีที่สุดตอนนั้นเราก็ต้องพูดคุยสภาวธรรมกันไม่งั้นโอ้โหทะเลาะกันตายเลยไม่งั้นทุกข์ตายเลยแย่แง่นั้นเชิงนี้เลยก็ต้องมา พูดมาคุยกัน แล้วมันดีก็พูดคุยในปริมาณที่พอดี แต่บางคราวก็โอ้โหนะจะมาพูดมาคุยกันอยู่นี่มาสนทนากันอยู่นี่ไม่ทันแล้วจะต้องไป โอ้โหต้องไปทำการงานที่มัน เป็นรูปธรรม กว่านั้นกว่าการพูดคุยเพราะว่าถ้าไม่ทำแล้วมันจะเสียหายแง่นั้นเชิงนี้ มากเกินไปก็ต้อง ไปการงานที่เป็นรูปธรรม นะฮะแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่นะอันนี้มันไม่ตายตัวที่จะต้องตรวจสอบกันตลอดเวลา ใช้ปัญญาตรวจสอบ หรือบางทีเออนะ กิจกรรมของเราต้องกินอาหารเออตัดการงานได้ถ้าไม่กินอาหารมันจะแย่ก็ต้องมากินอาหารก่อน หรือบางคราวเรากำลังกินอาหารอยู่แต่ว่าโอ้โหมันมีงานด่วนเข้ามาถ้าไม่วางก่อนแล้วมันจะเสียหายมาก เราก็ต้องวางวางเรื่องการกินอาหารกำลังกินอยู่นี่แหละวางก่อนไป ทำงานที่มันเร่งด่วนที่แทรกเข้ามา การไหนก็ช่างละมันจำเป็นก็ตัดรอบเรื่องอาหารไป ทำการงานด้านรูปธรรม ที่เร่งด่วนเข้ามา บางคราวก็ โอ้น่าจะไปมันตัดรอบได้การงานที่เร่งด่วนเข้ามาเนี่ยถ้ามัวไปทำอยู่นั่นมันจะเสียสุขภาพมากยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำก็ตัดรอบก่อนมากินข้าวกินน้ำก่อน นะไปทำทีหลังก็ได้อย่างนี้เป็นต้นมันเอาแน่ไม่ได้อะสรุปแล้วมันเอาแน่ไม่ได้ อันนี้เอาแน่ไม่ได้มันจะต้องดูความจริงณปัจจุบันนั้นๆว่าจะเน้นไปด้านไหนณปัจจุบันนั้นๆมันควรจะทำอะไรเราต้องแววไวที่พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนพร้อมประเมินว่าอะไรสำคัญที่สุดจำเป็นที่สุดณเวลานั้นที่ไม่ทำแล้วจะเสียหายมากถ้าทำแล้วก็จะไม่เสียหาย <coughs> อะไรที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดก็ต้องประมาณใช้วิวาทะอวิวาทะเป็นตัวกำหนดสปายะกิลมัฏฐะ นะอะไรที่เส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างยังลุยไปได้อะไรที่ นะ ปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกิน นะอันนั้นก็ไม่ทำ แม้มันจะดีแค่ไหนเราก็ไม่ทำแต่อะไรที่เออนะเส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างยังลุยไปได้แล้วเกิดผลดีขึ้นทำเลยอันนั้น อย่างนี้เป็นต้น นะต้องดูโอ้มันสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการประมาณเป็นสัพปริสธรรมเจ็ดมหาประเทศสี่ที่ต้องเรียนรู้ต้องประมาณให้มันพอเหมาะ ทีนี้อย่างกรณีพระอรหันต์นะพระอรหันต์นี่ท่านไม่ติดไม่ยึดเรื่องไหนแล้วอะไรก็ได้แต่มันก็จะ โดยเฉพาะสายโพธิสัตว์ก็จะ ก็จะเผลอเพลิดเพลินในการงานได้เหมือนกันในโลกธรรมในการงาน นะ บางทีมันยังไม่ใช่วาระที่จำเป็นเร่งด่วนด้วยซ้ำในตอนนั้นแต่ ประมาณผิดว่ามันจำเป็นเร่งด่วนก็ทำจนมันเกินพอดีไปเลย นะแต่บางทีมันก็จำเป็นเร่งด่วนนะ ในคราวนั้นคราวนั้นท่านก็ต้องเสียสละเหมือนกัน จำเป็นเร่งด่วนว่ามันต้องทันการนะถ้าไม่เสียสละไม่ ยอมเหนื่อยยอมลำบากอันนี้มันจะมันจะแย่เหมือนกัน มันก็ต้องเสียสละนะก็ต้องทำด้วยความยินดีความเพลิดเพลินไป ก็ยินดีที่จะทำไปแม้มันจะดูมันหนักเหมือนอะไรบ้าง แต่เสร็จภารกิจตอนนั้นแล้วมันก็จบแล้วทีนี้ มันลงตัวแล้วมันก็ไม่ต้องไป โหลดไปลุยหนักขนาดนั้นอีกแล้วก็มีมันไม่มีปัญหาหรอกถ้าก็จะรู้เออคราวนี้มันลงตัวแล้วมันพอกินพอใช้พออาศัยแล้ว นะพอกินพอใช้พออาศัยแล้วมั่นคงพอสมควรแล้วไม่เดือดร้อนแล้วเออก็ไม่จำเป็นต้องไปโหลดไปลุยหนักก็ได้ก็ ผ่อนลงมาก็ได้อย่างนี้เป็นต้น แต่บางคราวมันจำเป็นต้องโหลดต้องลุยหนักเพื่อให้ได้มีกินมีใช้มีอาศัยมันก็ต้องทำ มันไม่ทำก็ไม่ได้มันจะเสียหายมากมันจะอันตรายมาก ก็ต้องไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยงที่จะให้มันเกิดความเสียหายขึ้น อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะพอมันได้ลงตัวแล้วมันไม่เสี่ยงอะไรแล้วทีนี้มันเออลงตัวพอสมควรแล้วคราวนี้ก็ ผ่อนได้ก็ทำรู้เพียรรู้พักผ่อนไป ได้ที่ท่านอธิบายกับพระอรหันต์นี่ก็ให้พระอรหันต์นี่ตรวจสอบ ตรวจสอบระมัดระวังความเพลิดเพลินที่มัน ที่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ความพอดีนะ ไม่ใช่ความจำเป็นนะเวลานั้นไม่ใช่ความพอดีนะเวลานั้น แต่ถ้าก็เพลิดเพลินทำไปจะมันเกินพอดีมันเสียสุขภาพบ้างเสีย สภาพที่เป็นประโยชน์แง่นั้นเชิงนี้บ้าง แล้วก็ทำให้ท่านนั้นไม่ได้อาศัย สุขทิฏฐธรรมวิหารนะ สุขวิถัวิ อะไรนะวิหารธรรมนะสุขวิหารธรรม สุขวิหารธรรมก็คือวิหารกับที่อาศัยอะนะที่อาศัยที่เป็นสุข ถ้ามันยุ่งมันวุ่นวายเกินไปตลอดเวลาเป็นไงมันไหวไหมมันดีไหมมันก็ไม่ดีนะมันยุ่งมันวุ่นวายเกินไปเออทำการทำงานมันก็ดีนะแต่มันก็ยุ่งมันก็วุ่นวายเกินไปมันก็ มันก็ไม่ไม่ผาสุก มันก็ไม่ผาสุกมันก็ยุ่งก็วุ่นวายเกินไป นะมันก็ต้องตัดรอบถ้ามันตัดรอบได้มันไม่ได้จำเป็นเร่งด่วนก็ตัดรอบไป พอเป็นงานก็ไปทำงานหนักเกินไปตะลุยหนักเกินไปอะไรเกินไปมากเกินไปช่วยคนไปก็มากเกินไปมันก็เกินกำลัง มันก็ยุ่งก็วุ่นวายเกินไปก็ตัดรอบบ้าง ยิ่งชื่อเสียงดังไปมากๆคนก็ยิ่งอยากมาหาเป็นไงตายพอดี คนยิ่งอยากมาหามาคบมาโอ้โหเอาประโยชน์ด้วยก็ตกลงไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันพอดีตายกันพอดีแหละนะ มีชื่อเสียงมากมีการยอมรับมากเกินพอดีนี่ก็อันตรายนะ เป็นพระอรหันต์ก็เถอะนะ พระอรหันต์ที่โอ้โหมีชื่อเสียงมาก มีคนยอมรับมากมีคนต้องการที่จะมาเอาประโยชน์มากเป็นไงท่านจะรอดไหม ไม่รอดนะท่านจะมีความสุขในปัจจุบันนั่นไหมไม่หรอกนะมันก็สุขใจที่ได้ทำมาแต่ร่างกายเป็นไงสุขไหมมันก็ไม่สุขมันทรมานเกินไปใช่ไหมมันจะทรมานร่างกายเกินไป ก็ต้องรู้จักตัดรอบเรื่องโลกธรรมต่างๆลาภยศสรรเสริญ โลกียสุขหรือแม้แต่สภาพดีๆที่จะเกิดขึ้น ท่านมีความสามารถที่จะทำก็จริงนะแต่มันจะเกินกำลังก็ต้องตัดรอบเหมือนกัน ท่านก็เตือนพระอรหันต์ ว่าเอาให้พอดีนะตามบารมีของเรา เออขนาดไหนที่มันจะได้ความสุขสงบอาศัยด้วยได้ทำการทำงานตามสมควรด้วยนะข่าวยุ่งก็ให้มันยุ่งไปนั่นแหละแต่มันก็ต้องมีว่าเออมันถ้ามันตัดรอบได้แล้วก็ตัดรอบด้วยถ้ามันจะยุ่งเกินไป มันจะยุ่งยากเกินไปมันจะทรมานเกินไปก็ตัดรอบให้มัน ได้ สุขวิหารธรรมในปัจจุบันใช่ไหม ในทิฏฐธรรมนั้น ในปัจจุบันนั้นให้มันได้มีความสงบสุขอาศัยด้วยไม่ให้มันมากเกินไป